ครับสำหรับวันนี้ก็มาสวัสดีกัน อีกรอบหนึ่งอีกคลิปหนึ่งครับผมสำหรับตาไก่ ตาไก่ตุรกี หรือตาไก่งวง สมัยก่อนนี่อยู่ใน ในเว็บกีตาร์ไทยนะเว็บกีตาร์ไทยเกี่ยวกับเล่นดนตรีเล่นกีตาร์อะไรนะ ชื่อว่าไก่งวง ล็อกอินก็ชื่อไก่งวง แต่ตอนนี้มาทำเป็น เฟซของตัวเองทำเป็นอะไรล่ะเขาเรียก อยากคัดจมูก ทำคลิปของตัวเองลงใน YouTube ลงใน TikTok นะแล้วก็ลงใน Facebook ของเราเอง ก็มีเรื่องราวแบบ สัพเพ เหระ มีสาระบ้าง ไม่มีบ้างมีมากมีน้อยก็แล้วแต่ผมนะ ถ้าสนใจถ้าชอบก็ อันไหนถ้าดูแล้วฟังดูแล้วมันถูกฟังดูแล้วมันใช้ได้ก็เอาไป ใช้ได้ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผม นานาสาระตามทัศนะของผมเอง ตามทัศนะของผมเองตามแนวทางความคิดของผมเองนะครับก็ ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระเครื่อง นะเกี่ยวกับพระเครื่องพวกอะไรเงี้ยมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านก็เอามา ลองลองไลฟ์สดดูลองลองทำคลิปดูนะครับผม ถูกบ้างผิดบ้างแต่ผม ไม่เน้นว่าแท้หรือไม่แท้ ผมเน้นว่าเก่าหรือไม่เก่าเพราะคนเราแบบ ชอบเกี่ยวกับพวกศิลปะนะ ดูพระดูอะไรเงี้ยพระเครื่องของเก่าเนี่ยดูให้มันเป็นศิลปะไง นะถ้าเราดูเป็นศิลปะปุ๊บเราจะมันจิตใจเรามันจะเออ ดีหน่อยวันนี้มีพระมาให้ดู นะพระ วันนี้ก็เป็นหนึ่งในชุดเบญจภาคีที่เขาว่ากันนั่นแหละนะครับผม นะชุดเบญจภาคีอ้อเดี๋ยวบอกก่อนอย่าลืมกดติดตามผมนะ ไก่งวงครับใน TikTok ก็คือไก่งวง ไก่งวงภาษาไทยแอดไก่งวงภาษาอังกฤษไก่งวงภาษาอังกฤษก็ก็คือว่า K A I N G U E N G นะนะแล้วก็ ไก่งวงใน YouTube ก็เหมือนกันไก่งวงแอดไก่งวงเหมือนกันภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษถ้าใน Facebook ติดตามกันนะกดติดตามกันก็ใน Facebook ก็คือธีรศักดิ์คำพันธ์ นะธีรศักดิ์คำพันธ์นะครับผม นามสกุลผมใช้มาดั้งเดิมแล้วไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นอย่าเอาไปพาดพิงถึงใครทั้งสิ้นนะ <laughs> ผมก็คือส่วนผมครับผมโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูพระ วันนี้เอาพระมาให้ดูพระนางพญา พระนางพญานะเป็นพระเก่าตั้งแต่ตามตำราตามประวัติศาสตร์นะครับผมนะ ครับก็ลองดูอ่ะ อืมนะครับผมนะ ได้ละ พระนางพญา ตามตำราเขาว่าอันนี้ก็จะเป็น เข่าโค้งนะครับผมเข่าโค้ง